สวัสดีครับ เพื่อนๆแต่ละผม ช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาดทางเฮแนลครับ ก็ผมอยู่บ้านแม่ผมครับ ก็ มีประกาศดี ช่วง หน้าหนาวครับ ตอนเช้าครับ ก็ ได้ดีว่า ก็ที่เริ่ม อากาศหนาวครับ ช่วง ส่วนอากาศหนาวภาคเหนือหรืออีสาน ก็สายใต้มั่งครับ ก็ เริ่มเย็นดีครับ ก็ที่ เมื่อก่อนเพื่อนบอกว่าที่ ปั๊ม ที่น้ำมันปั๊มปตท.นี่ไง แต่ เพื่อนคุณบอกผมว่าที่เอาน้ำมันปตท.นี่ไง ที่ลง ที่โกดังครับ ก็ เขาว่าถามว่า ก็ว่าที่นะไอ ที่อะไรวะ ที่ น้ำมันปตท.นี่ไง ที่โกดังนู่นครับ ก็ เพื่อนที่ชมมานี่ครับ ก็ ที่น้ำมันปตท.ที่ไหนอ๋อ ที่เลยปตท.นี่ครับ ก็ เพื่อน อะไรวะ ที่น้ำ ที่อะไรวะ จำไม่ได้ครับ ที่เพื่อนทุกคนนี่ครับ ไล่ผมมาครับ ก็ ที่เพื่อนที่ ปตทน้ำมันปตท.ครับ ก็ ลงที่ ปั๊มน้ำมันเลยครับ ก็แล้วก็ที่ ก็ผมเลย คิดถึงเพื่อนที่โชคดีครับโชคดีอยู่ ไม่ครับก็จำได้เพื่อนผมนี่ครับ ก็ ไปครับเพื่อนที่โชคดีช่อง บานาน่าครับ ก็ ไปรถไฟทุกวันเจอที่คนที่บางแสน ที่ปิดครับ ที่ปิดที่ ช่องรถไฟไทยกับ หาดปิดครับ ก็ ผมเจอรถตัวขายที่ตรงแสงครับ ก็ ที่ไทยรถไฟนี่ครับที่ปิดครับ ก็ ก็เดิน เจอตัวแล้ว ก็วัดเดียวก็โชคดีครับ แล้วก็ เรื่องผมด้วย ในช่วงเทศกาล ต้อนรับปีเก่านี่ครับปีใหม่ครับ ก็ผมเดินทางกลับบ้านแล้วใช้ของถนน 7 วันอันตรายครับ วันที่ 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคม 2538 ครับ ก็ ที่ เดินทาง กลับบ้านครับ ก็ที่ เดินทางมา เคยขนส่งหรือรถส่งตัว ครับแล้วก็ จะอะไรคอยนักกระบังเว้ยครับ ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกครับ ก็ ที่คนเยอะเดินทางกลับบ้าน หรือสถานี รถไฟกลางกรุงเทพอารีวัฒน์หรือ ขนส่งผู้โดยสาร กรุงเทพหมอชิตครับ ก็เดินทาง กลับบ้านช่วงเทศกาล ต้อนรับปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ก็ที่ผม เดินทาง กับ ผมนั่งขบวนรถไฟฟ้า ขออภัยผมนั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีลมผมถ่ายรีวิว จากสถานีสะพานตากสินจะลงสถานีสยามครับก็คนจะเยอะถ้าผมไม่ได้ถ่ายครับ แล้วก็ รถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท จากสยามไปลง หมอชิตแต่ผมไม่ได้ถ่ายเหมือนกันครับเพราะของผมเยอะครับ ก็แล้วก็คนเยอะด้วยครับเหมือนกัน ก็มีคนต่างชาติ มีคนไทยมีคนครับ คนเยอะครับ รถไฟฟ้า BTS สายสีลมและก็รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทแล้วก็ รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินครับเหมือนกันประเทศไทยเหมือนกันด้วยครับเพราะคนเยอะเหมือนกันครับ ก็ผมไทยก็ขบวนรถเร็วด่วนพิเศษช่วยโดยสารที่955เลยครับ ก็ ที่ไม่ให้ นั่นครับเดี๋ยววันที่ 2ที่ 3เนี่ยผมเดินทางกลับ กรุงเทพครับ ผมนั่งขบวนไปดูกันนั่งขบวนรถด่วนพิเศษ ที่14หรือรถเร็วที่108นี่ครับ เดี๋ยวลองดูกันนะจะนั่ง ขบวนรถด่วนพิเศษที่14หรือนั่งรถเร็ว นั่งขบวนรถเร็วที่108ครับ ก็ รถ รถด่วน พิเศษ ที่14ราคาแพงครับผม จากสถานีพิจิตรไปลงสถานีกลางเทพอารีวัฒน์ครับ ก็ราคาแพงครับ นู่นเกือบ200 300กว่าบาทนู่นครับ ก็ แพงราคาแพงเลยครับ อันนี้ที่กองสร้าง บ้านญาติผมครับ ก็ ทำเสร็จในช่วงเทศกาล ปีใหม่ครับ ก็ที่ ครับ แต่ทำยังไม่เสร็จครับ อันนี้ช่วง วันหยุดครับ แต่วันเขาทำอยู่ครับก็ ที่ทำงานที่เชียงทางครับ ก็ที่ ผมไทยรถไฟฟ้า BTS สายสีลมจากสถานี สะพานตากสินกับลงสถานี สยามพาไทยผมมาลายไทยเพราะคนเยอะครับก็ของผม เยอะครับแล้วก็ สาย ก็รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทจากสยามไปลงหมอชิตผมมาลายไทยเหมือนกันครับ ก็เพราะคนเยอะเหมือนกันนะที่ มีคนต่างชาติคนอังกฤษแล้วก็คนไทยด้วย ก็รถแล้วก็รถไฟฟ้าสาย รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินผมมาลายไทยเหมือนกันครับเพราะคนเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ ทำให้สวนวุ่นวายครับเนี่ย ผมกลับกรุงเทพให้เหตุการณ์นี้อีก ก็ที่ประกาศดีช่วงเช้านะครับก็เย็นๆนิดหน่อย ก็เดี๋ยวขอ ก็ผมถึงที่ผม ที่ถึง สถานีสะพานตากสินครับก็ผมไทย รถไฟฟ้า BTS ตามปกติที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็ตำนาน ผมมาลายไทยที่สถานีสะพานตากสินครับก็ รีวิวช่องผม นะครับก็ ผมคิดถึง ตำนานที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็ผมไทย รถไฟฟ้า BTS ตามปกติทุกวันครับ แต่ผม อยู่บ้าน แม่ผมครับ ก็ตำนานผม ตำนานผมที่ถึง สถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสินครับก็ ตำนานผมไทยครับ ก็เดี๋ยวขอ จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ลาก่อน